ขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ยิ้มหน่อยสิครับ เผื่อจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
นี่นายแอบฟังฉันกับพ่อคุยกันงั้นเหรอ ภายนอกก็ดูมีเกียรติดีหรอก แต่ฉันคงมองผิดไป
อ้าว นี่คุณกำลังเข้าใจผมผิดอยู่นะ ผมไม่ได้มีเจตนาจะฟังคุณกับพ่อคุยกันเลย อีกอย่างผมก็คุยกับท่านผู้ว่าอยู่ก่อนแล้ว คุณเองซะมากกว่าที่เข้ามาแทรก
อ๋อ เป็นฉันที่ผิด ทำตัวไร้มารยาท มาแทรกการสนทนาระหว่างนายกับพ่องั้นสิ
ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น คุณฟังผมให้จบก่อนสิ
ไม่ ฉันไม่ฟัง ฉันไม่จำเป็นต้องฟังเรื่องจากนาย รู้หรือเปล่า ว่าฉันเป็นใคร แล้วนายน่ะเป็นใคร
รู้สิครับ รู้ดีด้วย คุณคือคุณหนูเหมยอิง ลูกสาวแท้ๆคนเดียวของผู้ว่าการรัฐ บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศ
ดี รู้อย่างนี้ก็เจียมตัวไว้ซะ ว่าอย่ามาปากดีกับฉัน
ผมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับ
นี่ ปล่อยฉันนะ
อย่าดื้อสิครับ ถ้าคุณหนูล้มลงไป โทษผมไม่ได้แล้วนะ
จะเป็นนายซะมากกว่าที่ต้องล้มหน้าคว่ำงานเลี้ยงนี่คงเป็นงานแรกของนายสินะ หรือไม่ที่ผ่านมาก็คงได้แต่นั่งมอง ไม่มีใครอยากลองเป็นคู่เต้นให้ ถึงเต้นได้ผิดจังหวะขนาดนี้
ใช่ครับ เป็นงานแรก ที่ผ่านมา ผมต้องนั่งมองดูคู่เต้นแต่เพียงลำพัง แต่ช่างมันปะไร เพราะตอนนี้คุณหนูเหมยอิง มาเป็นคู่เต้นคนแรกให้กับผม ก็นับว่าคุ้มค่าการเฝ้าคอยแล้วครับ คุณหนู คุณทราบหรือเปล่า ผู้ชายเราน่ะประกอบขึ้นจากสองสิ่ง สิ่งหนึ่งคือหน้าที่ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งคือหัวใจ ถ้าต้องทำตามหน้าที่ หัวใจหรือสิ่งอื่นใดก็ไม่สำคัญอีก แต่ผู้ชายอย่างกับผม มันออกจะผิดแผกไปสักหน่อย ถ้าหัวใจของผมทำงาน หน้าที่หรือสิ่งอื่นใดก็ไม่สำคัญ อย่างเช่นตอนนี้ หัวใจของผม มันต้องการที่จะเต้นรำ
เพราะแบบนี้นายเลยลากฉันออกมาเต้นโดยไม่ถามสักคำสินะ ฉันเป็นหัวใจที่เห็นแก่ตัวจริงๆ แต่บังเอิญว่าฉันก็มีหัวใจเหมือนกัน และหัวใจของฉันก็ไม่อยากจะเต้นรำสักเท่าไหร่ เพราะมันอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่า
โธ่คุณหนู ผมแค่พยายามจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ ว่าทำไมพ่อคุณถึงได้เฉยชาใส่คุณแบบนั้น ท่านมีภาระสำคัญที่ต้องทำอาจจะละเลยเรื่องหัวใจไปบ้าง คุณน่าจะเข้าใจท่านนะครับ แล้วอีกอย่าง ขืนคุณยังนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพลเรือโทคนเก่ง ก็ได้ลากคุณออกไปเต้นอีกหรอก หรือว่าคุณอยากจะเต้นกับเขานักล่ะ
จำไว้ด้วยว่าฉันยอมเต้นเพราะเป็นประเพณีปฏิบัติ ไม่ใช่ด้วยความเต็มใจ
แต่การที่คุณยอมมาเต้นกับมือใหม่อย่างผม ก็นับว่าเป็นเกียรติมากแล้วล่ะครับ ว่าแต่ คุณทำแบบนี้กับทุกคนเลยหรือเปล่า ไอ้ท่าทางเหมือนกับว่าเกลียดผมมาในชาติปางก่อนแบบเนี้ย เราเพิ่งเคยเจอกันนะครับ ทำไมเราไม่ลองพูดกันดีๆล่ะ
หวังว่านี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันนะ
งั้นผมขอหวังบ้างนะครับ หวังว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ที่เราจะได้พบกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ
นี่เป็นหนึ่งซีนนะคะ
ทำไมรีบจบจังเลยผมอยากดูต่อ
นี่พี่อยากดูต่อพี่ยืนดูตรงนี้และเวลาเราจำกัดจริงๆ
เอาเวลารายการหมดแล้ว อ๋อ
4 ทุ่มแล้ว
ถ้าเกิดว่าอยากดูต่อต้องไปดูที่ไหนครับดูเมื่อไหร่ครับ
ซื้อได้ที่ไหนยังไงเล่าสิ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ แล้วก็มาพิสูจน์กันว่าพวกเราหมอรามา มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ กับละครเวที Rama'Drama ครั้งที่ 7 เรื่องบรรทัดสุดท้าย วันที่ 6 7 8 มิถุนายนนี้นะครับ ย้ำนะครับวันที่ 6 7 แล้วก็ 8 มิถุนายนนี้ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
ค่ะสำหรับราคาบัตรนะคะ ราคา 250 และก็ 300 ค่ะ แต่พิเศษค่ะ เพียงแค่คุณโชว์บัตรนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะได้รับส่วนลด 10%ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าการซื้อบัตรนะครับ ก็ติดตามได้ที่ Facebook นะครับ The Rama'Drama หรือ
IG ของเรานะคะก็คือ The Rama'Drama เหมือนกันค่ะ
ครับผม
อืม
3 4มาร่วมกันบันทึกเอาใหม่
เอาใหม่ครับ5 4 3 2ไป
มาร่วมกันเขียนบรรทัดสุดท้ายในหน้าประวัติศาสตร์นี้กันนะคะ
มาร่วมกันเขียนบรรทัดสุดท้าย ในหน้าประวัติศาสตร์นี้กันนะคะ เย้